พันตำรวจเอกทวีสอดส่องเลขาธิการพรรคประชาชาติให้สัมภาษณ์ถึงกรณีการเตรียมความพร้อมการส่งผู้สมัครสสว่า สองถึงสาม วันนี้คณะกรรมการสรรหาจะพิจารณาจัดทำรายชื่อผู้สมัครสสแบบบัญชีรายชื่อและส่งไปให้สาขาและตัวแทนพรรคให้ความเห็นทั้งนี้การส่งผู้สมัครจะคำนึงถึงการกระจายไปทุกภูมิภาคเพื่อให้ผู้สมัครหาเสียงให้กับพรรคในพื้นที่ต่างๆขณะที่การคัดเลือกผู้สมัครสสแบบเขตเลือกตั้งพรรคเน้นส่งผู้สมัครในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เบื้องต้นจะมากกว่าสิบห้าเขตเล็กน้อยทั้งนี้คาดว่าจะทำแล้วเสร็จและสามารถส่งสมัครได้ทันตามเวลาที่คณะกรรมการการเลือกตั้งกำหนดไว้เบื้องต้น สามถึงเจ็ด เมษายนนี้เมื่อถามถึงพื้นที่ภาคใต้พบว่ากระแสส่วนใหญ่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมซึ่งเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติพันตำรวจเอกทวีกล่าวว่าพรรคได้ทำผลสำรวจความคิดเห็นพบว่ากระแสของพรรคประชาชาติยังคงได้รับความนิยมเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งพรรคถือว่าแลนด์สไลด์แล้วแต่ยอมรับว่าเรื่องของบุคคลต้องทำงานหนักเนื่องจากในพื้นที่ภาคใต้มีความละเอียดละอ่อนในเรื่องของศาสนาทำให้การสนับสนุนผันเปลี่ยนไปเช่นนโยบายแก้ปัญหาในพื้นที่ภาคใต้กลุ่มโต๊ะอิหมัมเห็นด้วย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่อีกกลุ่มไม่เห็นด้วยเป็นต้นพันตำรวจเอกทวีกล่าวอีกว่าพรรคมีอุดมการณ์และนโยบายของพรรคที่ต้องการสร้างความสามัคคีการปรองดองและความเป็นเอกภาพและส่งเสริมพหุวัฒนธรรมดังนั้นในประเด็นที่มีความอ่อนไหวยอมรับว่าพรรคต้องทำงานให้หนักเพิ่มขึ้นและการหาเสียงในพื้นที่ที่วางเป้าไว้ในทุกภูมิภาคการได้ตัวผู้สมัครสสแบบบัญชีรายชื่อที่จะเดินหาเสียงจึงมีความสำคัญ